ตะเอะ ตะเอะพี่น้องป้องปายที่เคารพ และคิดถึงสุขุสุคนพี่น้อง ยังไงเนาะพี่น้อง เข้าพรรษาแล้ว ผู้ใดแน่เนาะถือศีลกินเจเนาะ เมื่อนี้แม่ยายนาพาปวง แม่ยายนาสิพามาถือศีลกินเจพี่น้อง เพื่อ อุทิศผลบุญผลกุศลที่เฮาเฮ็ดนี่ไปให้คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์เทพเทวดาเทพไทยเทพาทั้งหลาย อินพรหมยมราชทั้งหลายพร้อมทั้งเจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาพระแม่ธรณีพระแม่กวนอิม พระแม่โพธิ์ศพแม่ย่านางหมดนั่นล่ะ เอาน้ำเนาะ ที่มันเลี้ยงมาพ่อใหญ่คุณบิดามารดาที่เลี้ยงมาพ่อใหญ่บ่มีอีพ่ออีแม่มื้อนี้ บ่มีอีพ่ออีแม่ก็บ่มีเฮามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ให้เจ้าบุญนายคุณเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายล่ะพี่น้องเนาะให้ญาติติโกโหติกาเฮาล่ะทั้งที่มีชีวิตอยู่และไม่มีชีวิตอยู่กับอุทิศให้เพิ่นได้คือเก่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ แม่นาว่าปวงมื้อนี้ <laughs> พระถือศีลกินเจ ถ้าไปหาเยี่ยมเยียนผู้ใดซ่าเนี่ยก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้ออาจจะทำคลิปซ่าเป็นหยังหน่อยนึง อันตั้งแต่สิไปคือเก่าล่ะ เฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปไว้หลายอยู่คลิปกินอาหารก็ได้ อันจังสิคอยทยอยลง อันช่วงนี้ ถือศีลกินเจไปก่อนแม่กินมะม่วงกินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน <laughs> เอา อาจจะเฮ็ดกินคลิปกินอาหารช่วงนี้ก็คือสิบ่มีผู้อยากนะพี่น้อง <laughs> แต่กระเทียม อัน ต้นไม้สมใส่อันเกลือปันเพิ่นกินเนาะ ผู้ใดสิมาอยากนำ <laughs> เฮ็ดไว้ จังสิไปถามข่าวถามข้าว เยี่ยมเยือนเนาะพี่น้องเนาะ อันผู้กินเหล้าเมายาอยู่กะงดนะเด้อเข้าพรรษาอะไรพี่น้องก็ได้ เนาะ สามบุญสามกุศลให้เจ้าของล่ะพี่น้องเฮาเฮ็ดก็ได้แก่เฮาล่ะผู้อื่นเฮ็ดให้ก็บ่เท่าเจ้าของเฮ็ดเองเนาะอันนี้เนาะ อัน <laughs> คอยปวงก็ซื้อเด้อพี่น้องผู้ใดสิมาปวงน้องข่อยมา <laughs> อัน อย่าน้ำก็เก็บมาขันใส่ตู้ไว้ เพราะว่าช่วงอัน ถือศีล ไม้ไม้ข่อยก็บ่อยากเด็ดเด้พี่น้อง ยอดผักข่อยก็บ่อยากเด็ดอยู่ทั้งต้นคือคนสิถือศีลนำนี่ล่ะ <laughs> ความคิดของข่อยว่า อืม ลางคนว่า คือยากแท้เนาะศาสตร์นี่ คือสิบ่ได้เฮ็ดคือเพิ่นดอกเนาะศาสตร์นี่เพิ่นว่า ไว้ ศาสตร์หน้าถ้ามีจั่งสิเฮ็ด โอ้ย เฮ็ดซะพี่น้องเฮ็ดชาตินี้ ซ้ำมีร่างกายสังขาร ให้อัน ห่มขาวห่มเหลืองข่อยว่าวะตามความคิดของข่อยดอกเนาะเพราะว่า ชาติหน้าแต่ข่อยก็เชื่อบาปบุญคุณโทษอยู่พี่น้องแต่ว่าอันชาติหน้านี่ก็เฮาก็ยังบ่รู้ว่ามันสิมีจริงบ่มีจริงแม่นบ่ ชาติหน้าของข่อยในความคิดของข่อยคือ ตื่นตามาเช้าข่อยเห็นมื้อข้างหน้าถ้าข่อยตื่นยามมื้อเช้าขึ้นมา ข่อยเห็นพี่เห็นน้องเห็นพ่อเห็นแม่เห็นลูกเห็นหลานเห็นข้อความจากลูกหลานมา ข่อยถือว่าข่อยเห็นชาติหน้าพี่น้อง ถ้าตื่นเช้าขึ้นมาเห็นวันรุ่งขึ้นข่อยถือว่าข่อยเห็นชาติหน้า อันความคิดของข่อยได้นี่เนาะแต่ว่าอัน ที่มีมื้อนี้ข่อยเฮ็ดข่อยสิฟ้าวเฮ็ดซ้ำข่อยมีมื้อนี้ก่อนข่อยสิบ่มีมื้อนี้ให้ข่อยเฮ็ด พะนะ <laughs> เว้าสู่ฟังซั่นดอกว่า <laughs> แต่ว่าคันว่าชาติก่อน ก็อาจสิเห็นอันเป็นความคิดของข่อยเด้อ <laughs> ชาติก่อนก็คือสิคือ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ล่ะที่ผ่านมา ข่อยเห็นอันนี้ก็ถือว่าเป็นชาติก่อนชาติตะกี้ อันสิอัน คือกันกับตอนนั้นยังน้อยยังหนุ่มน่ะเนาะก็แต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอืม หาเล่นแหน่ก็ตามธรรมดามนุษย์โลกเนาะพี่น้องเนาะ ก็การทำบุญก็อาจจะน้อยแหน่ จังซั่นล่ะหรือว่าชาติตะกี้ข่อยสร้างกรรมข่อยสร้างบุญมาหน่อยสิแม่นตั้งแต่ตอนเป็นเด็กน้อยมันบ่ค่อยเฮ็ด <laughs> ข่อยข่อยก็เลยถือเอาจุดนี้มาเป็นชาติตะกี้ อันสำหรับชาติหน้าข่อยก็คือวันรุ่งขึ้น ถ้าถ้า เช้าของวันรุ่งขึ้นถ้าข่อยยังมีลมหายใจข่อยถือว่าข่อยเห็นชาติหน้าพี่น้อง แต่บาปบุญคุณโทษข่อยเชื่อเด้ <laughs> มีผู้ลางคนถามเด้ ขันย่างเข้าไปวัดไปว่าจั่งซี้ โอ้ย บุญเป็นตัวจังใดไปวัดกลับขึ้นมาบุญมันเป็นตัวจั่งใดบาปเป็นตัวจั่งใดโอ้ย บุญก็เป็นตัวจังซี่ล่ะบาปก็เป็นตัวจังซี่ล่ะคันไปวัดกลับขึ้นมามีความสุขกายสุขใจก็ถือว่าบุญละตัวบุญอยู่นำข่อยคันข่อยไปวัดไปว่ากลับขึ้นมาข่อยยังมีความซีเรียสอันโมโหกับอันอันยุ่งยากอันอัน อันพะลุ่งพลังจักอีหยังเป็นหยังอีล่วงพ่วงพัวอยู่หั่นอัน ก็ถือว่า ข่อยบ่ได้บุญข่อยได้บาปมาแทนนี่ล่ะตัวบาปก็อยู่จังซี่ล่ะเนาะ อยู่นี่ข่อยบ่มีวัดมีว่าพี่น้องข่อยบ่มีวัดไทยอยู่นี่บ่มีวัดไทย ข่อยก็ต้องเฮ็ด <laughs> ข่อยก็ข่อยก็จำคำอัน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 สอนของสมเด็จพุทธาจารย์โตเพิ่นน่ะเพราะว่าข่อยฟังธรรมะ ก่อนนอน มันยายนา <laughs> ตามสไตล์มันยายนาเหมือนหลวงปู่ หลวงปู่โตเพิ่นว่าสมเด็จพุทธาจารย์โตเนาะเพิ่นว่าธรรมะบ่ได้อยู่นอกโลก ธรรมะบ่ได้อยู่ดาวอังคารธรรมะบ่ได้อยู่วัดธรรมะอยู่ในใจเฮาก็ก็ถือเอาอันนี้ล่ะพี่น้อง <laughs> มา เฮ็ดตามภาษาคนบ้าคนปวงนั่นล่ะ ข่อย ข่อยคนบ้า <laughs> เขากระเทิงกระเทิงบ้าว่าบ่ปัวพี่น้อง คันสิเอาคันสิส่งเอาไปซีรันยานก็บ่พอสิปัว คันปาไว้ข้างนอกก็พอกระเติงกระเติงตำหน้าตำหลัง ธรรมดาข่อยละ มาเด้อแม่ยายหน้าแม่ยายหน้าผ้า ถือศีลกินเจพี่น้อง ดีสำบายสุขุสุขคนเนาะ คิดฮอดสุขุสุขคนอยู่เด้อ ผู้ลางคนว่าบ่มีเวลาอยากบ่มีเวลาสิมาเฮ็ด เฮ็ดได้พี่น้อง ถือศีลเฮ็ดได้ คันอยากกินเจคันช่วงนี้เพราะว่ามันบ่แม่นหน้าเทศกาลกินเจเนาะ เฮาอยากกินเฮาก็เฮ็ดกินเองไปเฮ็ดงานเฮาก็เฮ็ดกับข้าวกับปลาไปนำเฮ็ดอาหารเจไปนำเฮ็ดใส่กล่องใส่หยังไปอย่าย้านคนว่าโอ้ยมาทำงานกับพกแนวกินมานำ ห่วยมันเป็นความสะดวกของเฮาเด้อพี่น้อง ผู้ใดก็สิว่า เนาะ เฮ็ดไปกินหม่องทำงานเฮาก็ได้ อาหารเจแซ่บคือเก่า กินอิ่มคือเก่ากินเพื่ออยู่เนาะบ่แม่นอยู่เพื่อกิน เนาะ เฮ็ดได้คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย การทำบุญเนาะ เอาเฮ็ดก็สำบายใจเฮาล่ะได้แก่เฮาล่ะเนาะ มื้อเจ้าว่าบ่ผู้ใดคิดคือข่อยบ่ข่อยคิดบ้าๆป่วงๆข่อยเลย <laughs> ตามภาษาบ้าป่วงข่อย <laughs> เนาะ คิดถึงสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อ ถ้าว่างๆก็สิไปเยี่ยมยามถามข่าวอยู่ดอก ผู้ลางคนว่าโอ้เฮ็ดบ่ได้ดอกเพราะมันพระอยู่วัดเอาเฮาก็อย่าไปถือศีลหลายปานพระอยู่วัดเนาะ ถือศีลห้าข้อก็พอละ <laughs> เนาะถือศีลห้าก็พอละ เป็นยังไง มันหนัก <laughs> สันดอกว่า เว้าสู่ฟังสันดอกว่าเนาะพี่น้องเนาะ กินเหล้าก็งดละงดเหล้าเข้าพรรษาจะเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวว่าบ่บ่ได้กินเหล้ากินแต่เบียร์กินแต่เบียร์กับไวน์ แล้วไว้เจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อรักคิดถึงสุขุสุคนทั้งแฟนคลับเก่าและแฟนคลับใหม่ เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ทั้ง ทั้ง ที่อันอันอัน ผู้เขามาเบิงแล้วกับผู้บ่เขามาเบิงผู้เคลียร์ไก่ กับผู้หยุดเบิง ก็ขอให้สุขุสุขคน มีแต่ความสุขกายสุขใจ มีแต่ความพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองสุขกายสุขใจสุขกายสบายใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้อง อยู่ดีไม่แห้งอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีเงินเหลือกินมีเงินเหลือเหลือใส่มีเงินเหลือเก็บสุขสุขคนนะพี่น้องเด้อ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนะทุกคนนะ รักทุกคนนะ แล้วเจอกัน